วัสดีครับเด็กๆวันนี้คือพอดีว่า สั่งเจ้าตัวเนี้ยนะครับซึ่งเป็นอาร์ตทอยนะครับมอลลี่ เนาะพอดีไปเห็นในเพจนะครับก็เลยลองสั่งดูเนี่ย ของเพิ่งมาเลยเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับว่าของข้างในเนี่ยมันจะเหมือนกับตัวที่เราไปซื้อในห้างหรือเปล่านะครับนี่ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ที่ได้มาเนี่ยคือกล่องนึงเนี่ยร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวมาดูว่ามันเหมือนมันเนียนขนาดไหนไปครับลุยครับเด็กๆครับเนี่ยแกะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเหมือนหรือเนียนขนาดไหนนะมันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ในราคา ร้อยกว่าบาท นี่ เดี๋ยวดูนะขนาดกล่องก่อน นี่นี่ขนาดกล่องนะครับ เอาเห็นชัดๆเลย ตัวหนังสือเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นออกสีขาวเนาะ ไอตัวที่เราซื้อมาจากในห้างเนี่ย จะออกเป็นสีเทาๆนะครับนี่เห็นไหมสีไม่เหมือนกันนะครับนี่สีไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ ตัวด้านหน้าของกล่อง
อืม
ไหนไหนเออนี่นี่คำว่า Pop Mart ไม่มีเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมไม่มีไหมไม่มีคำว่า Pop Mart นะครับแล้วก็ ตัวหนังสือเนี่ยไม่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เนาะดูแล้วเนี่ย โอ้โหนะครับ <laughs> แล้วดูด้านข้างครับนี่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ไม่เหมือนเลยนี่เด็กๆดูนะ เห็นไหมครับไม่เหมือนเลยแล้วก็ไม่มี อะไรบอกบ่งบอกเลยนะครับว่ามาจากที่ไหนนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับบาร์โค้ดเนี่ยอาจจะเป็นบาร์โค้ดที่ไม่ถูกต้องด้วยนะครับอันนี้คือของแท้ Pop Mart เลยนะครับอันนี้คือของปลอมนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับของ ของปลอมที่เราซื้อมานะครับ จะซื้อมาให้เด็กๆได้ดูว่าอันไหนมันคือของจริงหรือของปลอมมันแตกต่างกันยังไงนะครับนี่ เห็นไหมมีข้อแตกต่างที่เยอะมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวลองแกะดูว่าด้านในเนี่ย เราจะได้ตัวอะไรนะครับเดี๋ยวลองแกะดูนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ เอ่อลักษณะการแกะก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะว่าเขาจะมีการ์ดมีอะไรเหมือนกันหรือเปล่า นี่ถุง ลักษณะของถุงนะครับก็ ต้องบอกว่ามาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เนาะ นะครับโอ้มีการ์ดมาด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น อะไรอ่ะจริงๆต้องมีปืนนะ หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มี นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยมอลลี่เขาจะมีปืนมาให้นะครับเกือบทุกตัวแต่อันนี้ปืนหายไปไหนก็ไม่รู้ ดูสิเด็กๆปืนหายไปไหนก็ไม่รู้แต่มีการ์ดมาเป็นตัวนี้ เฮ้ย
ไม่มีไม่เหรอ
แต่ปืนไม่มีอ่ะไอตัวนี้คือตัวไหนอ่ะ
ไม่มีไง
ตัวนี้ไม่มีอ่ะ
นี่ปะ แล้วนี่เหรอ
secret เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยได้ตัว secret หรือเปล่าเนี่ยดูดิเด็กๆดู อ่าเดี๋ยวลองแกะดูนะครับลองแกะดูเลย
อืม
ว่างานที่เขาให้มาเนี่ยของปลอมเนี่ยจะเนียนขนาดไหน นี่ อ๋อเขาก็ทำประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าดูพลาสติกเห็นไหม พลาสติกเขาเนี่ยไม่ค่อยเนียนนะครับ
มันไม่ใสอันนี้มันต้องเป็นใสๆปะ
ลักษณะ ใช่ ลักษณะก็ไม่ค่อยเนียน แล้วก็ โอ้คอหมุนไม่ได้ครับ คอหมุนไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็แขนก็หมุนไม่ได้
ดูด้านหลัง
ด้านหลังก็เป็นแบบว่าธรรมดาธรรมดาเลย
อ๋อ อือฮึ
นะครับ มันแตกต่างกันมาก เดี๋ยวจะเอาให้ดูของแท้นะครับ ว่าเขาเป็นยังไง นี่ อันนี้คือของแท้นะครับ เนียนๆเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็น มือจับอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะหมุนได้นะครับ
หมุนคอได้
คอหมุนได้
ข้างหลังด้านหลังก็จะเป็นแบบ
นี่ด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบว่าเป็นใสๆแล้วมีด้านในนะ แล้วก็เขย่าเนี่ย มันจะมีขยับได้นะครับ สามารถขยับได้ แล้วก็เขาจะเขียนว่า Pop Mart ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็ ดูลักษณะเนี่ยจะเนียนกว่ากันเยอะ อันเนี้ย ปืนหายครับ เห็นไหม <laughs> ปืนไม่มีจริง นะครับ ปืนไม่มีจริงนะครับ ดูจากในกล่องก็ไม่มีจริง แล้วก็ดู
ปกติมอลลี่เขาจะต้องใส่นะหน้ากากเนี้ยต้องใส่
ใช่ต้องต้องใส่ อันนี้เขาบอกว่าเป็นตัว ตัวอะไรก็ไม่รู้
อือฮึ
นะครับ เห็นไหม แล้วก็ดูจากการ์ดเนี่ย การ์ดก็แตกต่างกันแล้วนะครับ
อือฮึ
ลักษณะของการ์ดเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเนาะนี่สิ ถ้าเป็นการ์ดของมอลลี่ของแท้เนี่ยเขาจะเนียนมากๆเลย นะครับ โอเคนะครับ เด็กๆ ทีนี้ก็ ให้เด็กๆดูแล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกซื้อเอานะครับ เนี่ยเห็นไหม ของแท้ นะครับ ที่มาจาก Pop Mart แท้ๆเลยเนี่ย งาน fitting อะไรต่างๆเนี่ยจะเนียนแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ แต่ของปลอมเนี่ยเขาก็จะดูสิ นิ้วเขาเห็นไหม นิ้วเขาเนี่ยก็เหมือน ไม่สวยอะครับ ดูดิเขาทำงานไม่ละเอียดเลย แล้วก็ ในตาเขาเนี่ย ก็อาจจะ คล้ายๆเนาะ แต่ว่าคอเนี่ยหมุนไม่ได้นะครับ คอหมุนไม่ได้ แล้วก็แขนเนี่ยก็หมุนไม่ได้ ที่สำคัญปืนหายอีกครับ เห็นไหมไม่เนียนเลยนะครับ นี่คือ ของแท้กับของปลอม เห็นไหมแยกกันชัดเจนเลยนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยก็ลองเลือกซื้อกันดูนะครับ เด็กๆ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง Ozone OK ไว้ด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวจะพามา ให้ดูอะไรแบบเนี้ย เรื่อยๆเลย สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย